ผมชื่อนิสรีครับผมไปดู
หนู
อันนี้
ทำอะไรครับ
มาทำนี้
โพลีกอน
โพลีกอน
เล่นยังไงครับ
ในแบต
อุ้ยเต็มฝ่ามือเลย โอ้ยมือใครคะ
มือนิสรีน
อ๋อแล้วทำไงต่อ อุ้ยมีหน้าด้วยเหรอ วาย วายคนเปิดตา มีหน้าด้วยนะครับต่อไปอะไรต่อ สองนิ้วได้ไหม สองนิ้วอุ้ยโชว์สองนิ้วแล้วสองนิ้วยัง นี่คือเป็นการเล่นโพลีกอนนะโอ้ยมีหัวด้วยนะหัวโผล่ขึ้นมานะ อ้าวทำไงต่อ มีหลายท่าเหลือเกินเฮ้ยมีหัวเข่าด้วยหัวเข่านะเขาดูหน่อยเอ้ยโอ้ยดีคือหน้าแข้งนะครับ มีตีนครบไหม อะไรต่อ มีอะไรต่อโอ้ยมีคางด้วย <laughs> เอาดูหน้าอ่านดูอ่านเป็นไงบ้าง มีหูด้วยไอ้อ่านดูดิเอาดูหน้าอ่านดูดิเป็นไงบ้าง อ๋อเดี๋ยวถอยหลังนิดนึงก่อนนะถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
เหมือนลิงนะครับ
อ้าวเอาเข้าไปเลยช้าๆนี่ครับปากจมูกนะครับ เอาละไฟซ้อนอ่ะไอ้ไซฟูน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 เล่นไหม ใส่หูด้วยเหรอ
ไม่ใช่
แก้มขอดูหูหน่อย ดูหูหน่อยดูหูนะสิ โอ้ยมีเบหูขึ้นมาด้วยนะครับ
อันนี้
อ่านะ
มีอันนี้ด้วย
ยังไงต่อ ให้ตั้งก่อน อุ้ย นี่เป็นรูปนะครับ love นะครับ love สวยงามจริงนะครับเราสามารถที่จะไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับเราแปลงรูปได้หลายๆรูปนะครับ อะไรต่อมี love ได้ไหม love <laughs> เอามาดูปากนิสรีนี่ครับนี่ปากนี่ปากนี่จมูกนะครับโพลีกอนโผล่ขึ้นมาอ้าวทำ love ได้ไหม love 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 อย่างนี้ love
โอ้ยติด
ทำอะไรต่อ มี love โอ้ยมีแบอ๋อนี่ฝ่ามือนะครับ อ้าวไซฟูนมีอะไรบ้างนี่ทรงผมนะครับ หัวล้าน อะไรต่อ มีหน้าท้องครับโผล่ขึ้นมา อ้าวนี่เอาผมเอาปะ love love โอ้ยนี่แขนขึ้นมาเลยนะครับเอา love นี่ฝ่ามือ มือก่อน
นี่
นี่อะไรเนี่ย เอามือก่อนเนี่ยป้าเองเอามาตั้งเลย love love นะมือใหญ่มากเอาไฟซูนไฟซูนทำไงต่อ นี่ลูกหน้าไฟฟูนนะครับ มองเห็นหรือยังมองเห็นแล้ว ครับต่อไปก็คือ เอ้ยหัวมู มาใกล้ๆหน่อยเพื่อมองไม่เห็น อะไรอ่ะ
หัวล้าน
หัวล้านหัวโผล่ขึ้นมาเลยนะครับอ้าวทำอย่างนี้จะทำอย่างนี้ก่อน love love เอา love love นะ
เจ็บ
เอา love หน่อยเอา love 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 ไหน love อ่ะมือ ถ้าตรงนี้เนี่ยเมื่อนี่ love ตรงนี้ love ตรงนี้ love ตรงนี้ love love ทำเป็นไหมอ้าว เสียบเลยบุ๊บได้ยัง
เอาเล่นมั่งดิ
love เอา love อันทำ
เล่นเล่นเล่นอัน
love อย่าแย่งกันเพื่อนดูอยู่นะครับเอา love love ตรงอันดู นี่นะครับ love love
มีอันหนึ่ง มีอัน
อันนี้
นิ้ว
อ๋อนิ้วไหนคะ อ๋อนี่หัวเข่านะครับ เอาตีนอ่ะป้าตีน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  ถอยหน้า อ๋อนี่นิ้วตีนนะครับนิ้วตีนป้า นะครับ นิ้วตีนป้านะครับ
แตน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 
ก็อย่าลืมครับติดตาม
ติดตามทางยูทูบช่วยแชร์ด้วย
อย่าลืมกด subscribe
ติดตาม
ติดตามทาง YouTube
ช่วยแชร์ด้วย
ช่วยแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บอกต่อเล่าต่อบ๊ายบาย
ขอบคุณครับใช้ฟูดอะไรล่ะลูก
ให้1,000เลย
<laughs> ดีใจฟูดนะครับ